สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จ และก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ และก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักทศกรีฑาทีมชาติไทย ซึ่งเป็นเจ้าของแชมป์ประเทศไทยถ้วยพระราชทานถึง สิบ สมัย แล้วก็คว้า สาม เหรียญทองจาก สาม ซีเกม แล้วก็เป็นนักทศกรีฑาคนแรกของประเทศไทย ที่ได้เหรียญเงินในการแข่งขันเอเชียนเกมส์ครั้งที่ แปด ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หรือประมาณเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว นักทศกรีฑาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือ นาวาอากาศโทประพันธ์ศรีสาทรไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเขาได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ปตท.สานพลังใจ We Fight Together เซรั่มทองนัชชา สวยครบจบในขวดเดียว สลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่ม กาบาเม็ดความสุขเติมได้ ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับ นาวาอากาศโทประพันธ์ศรีสาทร
ส ครับ
ผมต้องเรียกพี่ประพันธ์เพราะว่าจริงๆพี่ประพันธ์กับผมนี่เราสนิทกันมา สี่สิบห้าสิบ ปีนะ
ครับ
ต้องบอกว่านี่คือสุดยอดนักทศกรีฑาของประเทศไทย ที่หาใครไม่ได้เลย จนกระทั่ง สี่สิบ ปีผ่านไปเพิ่งจะมีสุทธิศักดิ์สิงห์ขอน
ครับ
มาเป็นทายาททศกรีฑาเพราะว่าในอดีตเนี่ยพี่ประพันธ์ศรีสาทรเนี่ยคว้ามาทั้งเหรียญเงินเอเชียนเกมคนแรกเลยเอเชียนเกมครั้งที่ แปด ที่กรุงเทพเป็นเจ้าภาพครั้งนั้น
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดอีก สาม ซีเกมรวมทั้งอีก สี่ ชิงแชมป์เอเชีย
ครับ
ต้องถือว่าเป็นสุดยอดนักทศกรีฑา ผมย้อนกลับไปนิดนึงครับพี่ประพันธ์เป็นชาวกรุงเทพมหานครเลยเปล่าฮะ
ครับผมคนกรุงเทพ
ฮะ
เกิดติดสนามศุภเลย เพราะว่าบ้านผมอยู่หลังสนามศุภ
ฮะฮะตลาด
เป็นโรงเรียนนะโรงเรียนนี้คือโรงเรียนลำเนาพิทยาคมเป็นโรงเรียนของคุณแม่สมภพศรีสมวงศ์
อ๋อครับผมตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะฮะตอนนี้นะรื้อไปหมดละ
แล้วผม ทุกอย่างล่มสลายหมดแล้ว
ครับ ตอนสมัยเด็กๆพี่ประพันธ์ยังจำได้ไหมครับว่าตอนสมัยเด็กๆเราเราเริ่มสนใจกีฬาผมเชื่อว่ากีฬาชนิดแรกที่พี่ประพันธ์สนใจไม่น่าจะเป็นทศกรีฑามันน่าจะต้องเริ่มต้นมาจากกีฬาอะไรก่อน
พูดไปก็ ตลกตลก
ฮะ
ผมอยู่จังหวัดนนท์ตอนนั้นไปเรียนอยู่จังหวัดนนท์ก็โดดข้ามสวน
ฮะ
ท่องร่องสวนทุเรียนบ่อยๆ
อ๋อเหรอฮะ
<laughs> แล้วก็พอดีโรงเรียนเขา เปิดรับสมัครโรงเรียนศรีบุญญานนท์น่ะ
ฮะโรงเรียนดังของนนทบุรีเลย
เขารับอ่ารับสมัครนักกีฬากรีฑา
ครับ
ผมก็ไม่ได้เป็นนักกีฬาหรอกแต่เพื่อนผมเนี่ยที่ไปอาศัยข้าวเขากินน่ะอยู่วัด
ฮะ อ๋อเหรอฮะ
มันก็มันอยากเป็นนักกีฬามันก็เหมือนบ่นๆแล้วก็มาบอกผมว่า ทำไมมึงไม่มาวิ่งกับกูวะผมก็เลยลงไปวิ่งกับมัน
ครับ
ก็เลยกลายเป็นตัวนักเรียนแต่มันไม่ติด
อ้าวเป็นซะอย่างนั้นไป
เอ่อตอนนี้วิ่งวิ่งไปวิ่งมามันมัน มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็บังเอิญบังเอิญมีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาติดทีมชาติไทย
ฮะ
วิ่งแปดร้อยชื่ออัศนีเทียนทองอ่ะ
ครับ
เขาเขาเขาพาผมไปดูซ้อมที่สนามศุภ ผมก็เลยมีแรงบันดาลใจในการวิ่งข้ามรั้ว
อ๋อ
ผมก็เลยมาวิ่งข้ามรั้วเลยสิบ ในปีนั้น ผม กีฬานักเรียนผมชนะเลิศที่หนึ่ง ปรากฏว่าในปีต่อมาก็มีการแข่งขันกีฬาเขตครั้งที่สองที่จังหวัด สงขลา สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ลง ลงใต้เลยฮะ
ผมก็ไปแข่งเป็นตัวแทนจังหวัดนนท์ไปแข่งขัน ผมไปแข่งผมได้เหรียญเงิน
นั่นเป็นการแข่งขันในระดับใหญ่ๆครั้งแรกเลย
ระดับใหญ่ๆตอนนั้นอายุสิบหกเองด้วย
โอ้
ก็ไปแข่งขันแล้วได้เหรียญเงิน
ฮะ ครับ
แต่ในอีกหกเดือนต่อมามันเป็นการแข่งขันกีฬาเขต ที่โคราช ครั้งปีหนึ่งสาม
อืม ครับ
เชื่อไหม
ฮะ
ผมจะไปแข่งชิงชนะเลิศเนี่ยผมจะลืมรองเท้าเลยไม่ได้เอารองเท้ามา
อ้าวทำไงฮะ
ก็เลยเดินไปซื้อตรงหน้าปากซอย กลับมาก็มา ก็จะแข่งพอสตาร์ทปังมาเราก็ ผมเข้าที่หนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ผมก็กลับมาเรียนหนังสือ ก็มีหนังสือเชิญจากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยให้ก็ไปติดทีมชาติ
อย่างนั้นเลย
เพราะว่าในปีนั้นมันเป็นการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่หกที่ ปีหนึ่งสาม
ครับพี่เริ่มติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกจริงๆกลายเป็นเอเชียนเกมครั้งที่หก
ครับ
ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเลย
ครับแล้วผมก็เด็กที่สุดในทีมนั้นด้วย
อายุสิบกว่าเอง
สิบหกเอง
ฮะ
ไม่มีเด็กที่วิ่งอายุสิบหกวิ่งข้ามรั้วเลยสิบ
ยากมากพี่
ในบารากีทาเนี่ยหกสิบหกวิ่งไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้พี่เด็กเกินไปหนึ่งความสูงจะไม่ถึงเพราะว่าความสูงของรั้วมันเป็นตัวกำหนด
เด็กกันนะ หาความสูงก็ไม่ถึง โอ้โหครึ่งอกฮะ
ใช่ไหมพี่
ก็ผมก็ตื่นเต้นแล้วผมก็มานอนโรงแรมสากลเป็นครั้งแรกนะที่เข้านอนโรงแรมเป็นครั้งแรกในชีวิตที่กินข้าวดีๆเป็นครั้งแรกที่ได้ สัมผัสกับตัวทีมชาติตัวจริงๆอ่ะ
ครับครับ
ก็นอนแล้วก็อย่างว่านั้นในปีนั้นผมประสบการณ์ไม่ดีอ่ะ เราล้มไง
ฮะ
ล้มก่อนกันในระหว่างการแข่งขัน
ครับ
ทีนี้ผมก็กลับมานั่งคิดอยู่ว่า ตอนนี้เรา ชนะมาหมดทั้งประเทศไทยแล้วไม่มีตัวดูที่ดูดูตัวที่ดีกว่านี้แล้ว
อืม ครับหมายถึงวิ่งข้ามรั้ว
นั่งคิด นั่งอย่าวิ่งครับรู้
หนึ่งร้อยสิบเมตรเนี่ยนะฮะ
ฮะ มานั่งคิดกันว่า ทำอย่างไรเราจึงจะ ก้าวหน้ากว่านี้
อืม
ก็บังเอิญ อาจารย์ธนิต ขำวัฒนพันธ์นะ
ฮะ
มาเจอผม มาพูดบอกว่าเอ้ยประพันธ์น่าจะไปเล่นทศนะ ผมก็ไม่ได้เคยซ้อมทศมาเลยแล้วผมยังไม่รู้จักทศด้วยครับมันคืออะไร
ครับ
เขาบอกว่าพรุ่งนี้มาถ้าพร้อมก็มาพรุ่งนี้เลย ผมก็มาเขาให้มาคัดเลยผมก็
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับพี่เป็นความรู้ให้กับเด็กๆและเยาวชน ทศกรีฑาหมายถึงนักกรีฑาหนึ่งคนจะต้องเล่นสิบประเภทเริ่มจาก
วิ่งร้อยเมตร
ครับ
ในในสิบประเภทนะ
ครับ
มีร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรพันห้าร้อยเมตรข้ามรั้วร้อยสิบเมตรกระโดดสูงกระโดดไกลขว้างจักรทุ่มน้ำหนักพุ่งแหลนกระโดดค้ำสิบประเภทเลยครับเลย
ครับ ครับ ครบเลย
หลังจากนั้นอีกมาอีกหนึ่งเดือน
ฮะ
มีการแข่งขันกีฬาเปสตาสุกันฉลองเอกราชที่สิงของสิงคโปร์
ของ สิงคโปร์ครับ
ผมก็ไปคัดคนเดียวเลยตอนนี้
ซ้อมหรือยังตอนนั้น
ไม่ได้ซ้อมแต่ผมผมเริ่มกระดูกมันเริ่ม
อ๋อ
แข็งขึ้นไง
ครับครับมีประสบการณ์แล้วมีประสบการณ์แล้วครับ
เริ่มประสบการณ์ ก็ไปไปแข่ง ชนะซีเกมที่หนึ่งซีเกม
เฉยเลย
ใช่เลยแล้วก็ได้ไป
ครับ ฮะ
ผลท้ายสุดในการแข่งขันเกมนั้นผมได้ที่หนึ่ง
ครับ
เออลืมบอกไปว่า
ฮะ
ในการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะ
ครับ
ผมเนี่ยเป็นเจ้าของทศกรีฑาที่ได้ถ้วยพระราชทานเนี่ยสิบปีซ้อน
นี่เป็นเจ้าของแชมป์ทศกรีฑาสิบปีซ้อนเลยโอ้โหไม่
สิบปีซ้อนคือได้ถ้วยพระราชทานตลอด
ไม่ธรรมดาเลยนะฮะเพราะว่าคนคนหนึ่งต้องเล่นสิบอย่างและได้แชมป์สิบสมัยนี้ต้องรักษาตัวเองดีมากพี่กำลังคุยสนุกเลยนะฮะ
ครับ
ขออนุญาตพักสักครู่ก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าในช่วง
ครับผม
Hall of Fame นะครับมาดูว่านาวาอากาศโทประพันธ์ศรีสาทรทำยังไงถึงสามารถที่จะคว้าเหรียญเงินเอเชียนเกมมาครองได้แล้วก็อีกสามเหรียญทองในซีเกมสักครู่กลับมาคุยกันครับ
เราก็มานั่งคิดนี่เราลงสิบรายการเราได้หรือขึ้นมา
มันมีความรู้สึกมันเหนื่อยเกินไปใช่ไหมอ๋อ
มันเหนื่อยเกินไปแล้วมันไม่มีใครมาให้กำลังใจไม่ได้มี
ครับ
อะไรมา support เนี่ย
อ้างว้างมากเลย Hall of Fame สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดปตท.สารพลังใจ We Fight Together เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่มกาบาเม็ดความสุขเติมได้การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย Chateau de Art Spirit of Art กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่สองนะครับ ช่วง Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าคุยสนุกมากๆเลยกับนาวาอากาศโทประพันธ์ศรีสาธรข้าราชการเกษียณของกองทัพอากาศ
ขอบคุณครับ
และก็ถือว่าเป็นสุดยอดตำนานนักทศกรีฑาทีมชาติไทย เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่เราจะเบรกไปคุยกันถึงว่าพี่เป็นเจ้าของสถิติแชมป์ประเทศไทยในประเภททศกรีฑาสิบสมัย
สิบ
ในขณะที่พี่คนเดียวต้องแข่งขันสิบอย่าง พี่ทำได้ยังไง
มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยคือ ในทศเนี่ยมันสิบรายการอยู่แล้วแต่ลงจริงๆสิบสี่รายการ
เอามันงอกมาจากไหนอีกสี่รายการอ่ะ
คือมันมีเดี่ยวด้วยไง
อ๋อหมายถึงหมายถึงพี่จะต้องลงแข่งขันเดี่ยวด้วยอ่า
แต่ทาง กองทัพอากาศเขาต้องการเหรียญคะแนนเพิ่มไง
ครับตกลงสิบรายการที่พี่ลงแข่งขันพี่ต้องลงเบิ้ลอีกสี่รายการก็คือหนึ่งร้อยเมตร
ค้ำรั้วเลยสิบ
ค้ำร้อยละสิบ
แล้วก็กระโดดค้ำ
กระโดดค้ำ
กระโดดไกล
กระโดดไกล
แล้วก็บางทีก็มีสี่คูณสี่แล้วมีพุ่งแหลนด้วย
อ๋อ กลายเป็นสิบสี่รายการเลย
ประมาณนั้นนะ
โอ้ทำได้ไงพี่โหดมากเลยนะ
ก็เราก็ทำมาแล้วอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้พี่บอกว่ากองทัพอากาศอยากจะได้เหรียญเพิ่ม แล้วพี่เข้าไปสู่รั้วกองทัพอากาศได้ยังไง
เรื่องมันตอนที่เราวิ่งข้ามรั้วเลขสิบตอนที่ชนะเลิศกีฬานักเรียนกรมพละ
ฮะ
อยู่ๆก็มีแมวมองคนหนึ่งมาที่
สนามศุภ
มาที่โรงเรียน
ครับ
คนนั้นคือ ตอนนั้นเป็นจ่าเอกฉนมสิริรังสีผมเจอพี่หนมเขาก็ ยกมือไหว้เขา
ครับ
พี่มาหาผมเรื่องอะไรบอก พี่เป็น
สเกล แมวมอง
เออแมวมองมาจากกองทัพอากาศ
โอ้โห
สโมสรทหารอากาศโอ้สโมสโมสรทหารอากาศใหญ่นะ
ใหญ่ยิ่งใหญ่มากพี่
เอาตอนนั้นสุชินกสิวัฒน์
กรีฑาไม่มีใครสู้ได้เอออยู่หมดเลย
นักบอลทีมชาติ
ใช่ใช่
วอลเลย์บอลทีมชาติ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้สโมสรกองทัพอากาศใหญ่มาก
ไม่มีใครสู้อ่ะพี่
สมัยสุภกิจมีลาภกิจในจริงนะ
โอ้โหฮะ
มาคุยกับเรานี่โอ้โหเราขนพองเลย
ฮะ
นายก็ให้อยากให้ประพันธ์เนี่ย ไปเป็นทหารอากาศไปเป็นไหม นะไปเล่นสโมสรทหารอากาศ
อ่า อ่า
ผมตอบตกลงทันทีเลย
คือไม่ต้องคิดเลยนะพี่
ไม่ต้องคิดเลยเพราะตอนนั้น มันไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
พอพี่เข้าไปเป็นทหารอากาศปุ๊บก็ได้แข่งให้กองทัพอากาศด้วยแข่งขันในนามทีมชาติไทยด้วย
ครับ
สาม ซีเกมที่พี่ไปคว้าเหรียญในการแข่งขันทศกรีฑามายังพอจำได้ไหมครับซีเกมครั้งแรกเลยที่ได้เหรียญทองคือที่ไหน
ที่มาเล
ซีเกมที่มาเลเซีย
มาเลเซีย
ครับ
ผมผมไปแข่งขัน
ฮะ
ผมก็ไปไปชนะเลิศเหรียญทองทำลายสถิติด้วย
ครับ
ก็คนก็เริ่มรู้จักเราว่าเราเป็นใคร
อ่าเสร็จจากมาเลต่อ
แต่ จะมาเลก็ไปแข่งขันที่อินโดนีเซียก็เราก็ชนะ
ฮะ
ทำลายสถิติ
ฮะ
อีกอีกครั้งหนึ่ง
เสร็จจากนั้นปุ๊บมันจะคั่นด้วยเอเชียนเกมครั้งที่แปดก่อน
มันมาแข่งที่ประเทศไทย
อ่าใช่เอเชียนเกมครั้งที่แปดไทยเป็นเจ้าภาพเลยผมอยู่ในสนาม
เหรอ
แล้วก็ได้เห็นพี่ประพันธ์ศรีสาธรแข่งด้วยตามดูเกือบครบทุกประเภทอ่ะลุ้นกันมากเลยเพราะว่าตอนนั้นคู่แข่งของพี่นี่เบียดกันมากับญี่ปุ่นเลยนะ
เราชนะมาทั้งเก้าประเภทนะที่หนึ่งตลอด
แล้วมาพลาดได้ไง
ตั้งแต่เรา มันพันห้าเรา
อ๋อเป็นเป็นระยะที่พี่เป็นระยะที่พี่มีมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
รายการสุดท้าย แต่แต่พูดถึงเรื่องนี้นะ ก็อยากจะขอขอบคุณนิดนึงนะ
ฮะ
อาจจะนอกรายการไปนิดนึง
ครับ
ก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยไมล์ใช่ไหมแล้วก็ที่ให้ผมได้ไปซ้อมกับ เป็นเพื่อนคู่หูกับ กิโดแคสเมอร์เป็นเหรียญเงินโอลิมปิกก็พอมาแข่งเอเชียนเกมในปีที่ได้เหรียญเงินนะ ผมมีความรู้สึกว่า เหมือนเราผ่านเกม big ใหญ่มากแล้วมาเจอเกมเด็กๆอ่ะ
ครับ สบายสบาย
เออผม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 คือผมไม่ได้คิดอะไรแต่ผมมานั่งคิดมัน
ฮะ
relax มากนะ ขนาดพรุ่งนี้ยังแข่งขันนะผมยังนิ่งๆอยู่เลย
ฮะพี่นำมาเก้ารายการแล้วไปพลาดที่ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรแล้วตกลงมาเป็นอันดับที่สองตอนนั้นพี่รู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าผมมาแข่งตามหน้าที่
ฮะ
ผมคิดว่าในตอนนั้นนะ มันเป็นความสำคัญมากนะเป็นบทเรียนนะ ถ้าในการแข่งขันคนแข่งขันเยอะๆโดยเฉพาะท่านนำมาเยอะๆเนี่ย
ใช่ ฮะ
มีผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์สักคน
กระตุ้นพี่หน่อย
เดินเข้ามาเฮ้ยประพันธ์แข่งดีๆนะ
นำอยู่นะ
นำอยู่นะ
บอกเราสักหน่อยให้รู้
มีคนเขามองอยู่เราอยู่เนี่ยหลายหมื่นหลายแสนคนนะแต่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 ในความรู้สึกผมตอนนั้นมันไม่เป็นอย่างนั้นผมมองไปมันเหมือนไม่มีคนเลย
อืม
จริงๆไม่รู้สึกอะไรเลยผมก็แข่งไปตามหน้าที่
ไม่รู้สึกอะไรเลย อืมอืมอืม
ก็ก็ก็อย่างนั้นอย่างนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรแต่แต่ซีเกมผมได้ที่หนึ่งผมผมภูมิใจนะ
ครับ
มันมันมันมีความแตกต่างกันเยอะแยะ
อืมอืม
แล้วก็ เราก็มานั่งคิด นี่เราลงตั้งสิบรายการเราได้หรือขึ้นมาเนี่ยสู้ลงรายการเดียวไม่ดีกว่าเหรอ
มันมีความรู้สึกมันเหนื่อยเกินไปใช่ไหมอ๋อ
มันเหนื่อยเกินไปแล้วมันไม่มีใครมาให้กำลังใจไม่ได้มี
ครับ
อะไรมา support เราเลยไม่มีใครเลยลงมาจากแท่นรับเหรียญมาแล้วเฮ้ยประพันธ์เอาเงินไปสักหมื่นเนี่ย เนี่ย
อ้างว้างมากเลยเงินอัดฉีดยุคนั้นไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
โอ้โหโดดเดี่ยว ไม่มีไม่มีไม่มีผู้ใหญ่
ครับเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้ข้ามไปนิดหนึ่ง ซีเกมที่มาเลเซียได้เหรียญทองข้ามมาที่
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียได้เหรียญทองแล้วก็มาขั้นด้วยเอเชียนเกมได้เหรียญเงินและต่อไป
มาไทย เอซีเกมที่ไทย
ซีเกมซีเกม
มาแข่งที่ไทยด้วย
มันจะต้องไปที่ฟิลิปปินส์ก่อน
อ่า
พอเสร็จเอเชียนเกมครั้งที่แปดมันไปซีเกมที่ฟิลิปปินส์ได้ไปไหมที่ฟิลิปปินส์
ผมไม่ได้ไปเพราะว่ามันเบื่อ
อ๋อเหรอฮะ
เบื่อพันตำรวจเอกศิโรจน์ ท่านเป็น ผู้จัดการทีมมาบอกว่าประพันธ์ผมให้พักเดือนหนึ่งนะแล้วมาเก็บตัว
อืม
ผมก็บอกท่านรองครับ
อืม
ผมขอเลิกเล่นนะ
ครับ
ท่านยังคิดว่าผมพูดเล่นแล้วผมก็สาบสูญไปเลย
ครับ จบเลย
เจอผมก็ไปเรียนผมก็
ครับ
ไปเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนพปลราชวิทยาลัย
อืมกำลังคุยสนุกเลยนะครับพี่ประพันธ์ขออนุญาตเบรกสักครู่หนึ่งก่อน
ครับ
เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าในช่วง To Beyond นะครับมาดูว่าหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันซีเกมเอเชียนเกมแล้วเรียบร้อย ไปเป็นอาจารย์นะครับแล้วก็ปัจจุบันเป็นข้าราชการเกษียณแล้วแต่ว่ายังรักษาสุขภาพได้อย่างยอดเยี่ยมสักครู่กลับมาคุยกันในช่วง To Beyond ครับ
คำว่าทศกรีฑาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่ ซึมซับและไม่รู้จัก อยากบอกว่าทศกรีฑาเนี่ยในต่างประเทศเนี่ย คือบุรุษเหล็กของโลกนะ
ใช่ To Beyond สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ปตทสารพลังใจ We Fight Together เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่มกาบาเม็ดความสุขเติมได้ Silver Sport by Eureka กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ To Beyond เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่านาวาอากาศโทประพันธ์ศรีสาธรชีวิตของพี่กับการเป็นนักทศกรีฑาทีมชาติไทยคือต้องบอกว่า เหนื่อย ลำบากแล้วก็ต้องต่อสู้ทุกอย่างเลย แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เป็นเป็นความสำเร็จในชีวิตพี่ก็คือการได้เข้าไปอยู่ในรั้วของกองทัพอากาศ
ครับ
แล้วก็ได้ไปทำงานที่นั่น
ครับ
เห็นบอกว่าเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากเลยเป็นไงครับ
ก็ พอตอนไปเรียนจบปริญญาตรีมาก็ได้ พลอากาศเอกเฉลิมประเสริฐศรี
ครับ
ท่านเป็นผู้บังคับการโรงเรียนในเรืออากาศเป็นผบ.โรงเรียนในเรืออากาศก็ชอบหน้ากันอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ ครับ
ท่านก็เลยผมไปเป็นทศ
ครับเห็นบอกว่าหน้าที่การงานในกองทัพอากาศก็ตั้งแต่จ่าอากาศตรี
ครับ
จนกระทั่งกว่าจะเกษียณอายุนี้ก็คือนาวาอากาศโทนี่ถือว่าอายุราชการต้องมีสี่สิบปีอัพอะพี่
สี่สิบสามปี
สี่สิบสามปี
ที่กำลังพลกองทัพอากาศเขาบอกว่ายังไม่มีใครที่มีอายุราชการมากถึงสี่สิบสามปีเลยเท่าผมเลย
สุดยอดเลยนะฮะ
ผมผมก็ ก็ดีใจนะ
ก็ต้องดีใจสิพี่
แต่สิ่งที่ปลื้มใจมากสุดคือเราได้ตอบแทนบุญคุณกองทัพอากาศ
ฮะ เพราะว่าเขาดูแลพี่ตั้งแต่สมัยพี่เด็กๆเลยนะอืม
ใช่
ปัจจุบันนี้เห็นบอกว่าอายุหกสิบกว่า กว่าเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้หกสิบเจ็ดแล้ว
หกสิบเจ็ดดูแลตัวเองยังไงครับถึงได้แบบยังรักษาสภาพไว้ยอดเยี่ยมมากเลย
คือผมไม่ไม่ไม่ดื่มเหล้า
อ่าไม่ดื่มเหล้า
ไม่สูบบุหรี่
ไม่สูบบุหรี่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีกับเด็กเยาวชนนะฮะ
ผมยังวิ่งวันละสิบกิโลอยู่นะ
ปัจจุบันนี้นะฮะ
<laughs> ผมยังวิ่งสิบกิโลอยู่
โอ้ครับ ฮะฮะ
เราก็ทำจิตใจให้ดี
ครับทีนี้มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือว่า ทำไมไม่ได้รู้สึกอยากที่จะมาเป็นผู้ฝึกสอนหรือสร้างเด็กรุ่นใหม่ๆขึ้นมาให้เขาเก่งเหมือนกับที่พี่ทำบ้าง
ผมอยากทำแต่โอกาสมันไม่ให้
แล้ว เพราะว่า
เพราะว่า ไม่รู้ก็ไม่เคยมีใครมามาเชิญผมเนี่ย ผมเคยลง เฟซบุ๊ก ไปด้วย
ฮะ
ถ้าใครอยากจะเรียนต่อโดยที่เรียนฟรีอ่ะ
ครับ
มาหาผมได้โทรศัพท์มาหาผมเลยเจอสนามไหนผมจะไป
ครับ จะไปเทรนให้เลย
ผมไม่ จะไปให้สอนให้เลยเพราะว่า
โอ้
เดี๋ยวนี้กีฬาเนี่ยมัน สามารถเรียนฟรีได้เรียนต่อโรงเรียนดังๆได้
ใช่ครับ ใช่ถูกถูกครับใช่ครับ
ใช่ไหม ยังไม่มีใครตอบกลับมาเลย
แสดงว่าทศกรีฑาเป็นกีฬาที่เด็กๆและเยาวชนหรือแม้แต่นักกรีฑาส่วนใหญ่มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนคนเดียวจะต้องมาเล่นสิบประเภทให้ได้ดีทุกประเภทไงพี่ก็เลยไม่มีลูกศิษย์พี่ก็เลยไม่มีโอกาสได้ถ่ายทอดวิชาให้กับใคร
ครับ
ฮะ ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่น่าเสียดายพอสมควร เอาเป็นว่า พี่มีอะไรจะบอกกับเด็กๆและเยาวชนในยุคปัจจุบันว่าชีวิตนักทศกรีฑาหนึ่งคน ถ้าอยากจะทำให้เก่งอยากจะทำให้ได้ดีเพื่อนักทศกรีฑารุ่นหลังอีกหลายต่อหลายคนเขาดูรายการเราอยู่เขาจะได้รู้ว่าเขาควรจะต้องทำยังไงครับพี่
ก็อยากจะพูดว่าคำว่าทศกรีฑาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่ ซึมซับและไม่รู้จัก อยากบอกว่าทศกรีฑาเนี่ยในต่างประเทศเนี่ย คือบุรุษเหล็กของโลกนะ
ใช่
ในโอลิมปิกเนี่ยมันจะมีแข่งขัน ทนที่สุดคือวิ่งมาราธอน
ถูกครับ
เร็วที่สุดคือวิ่งร้อยเมตร
ถูกครับ
ทศกรีฑาหนึ่งในสามเนี่ยคือบุรุษเหล็กซึ่งใครๆเรียกว่าไอรอนแมนเนี่ย
อยู่ในนั้นหมดเลย
อยู่ในในเนี้ย ถ้าเราคิดอย่างนี้แล้วเรามีแรงบันดาลใจแล้วเราสามารถที่จะ show off ให้กับตัวเองได้ถึงแต่เดี๋ยวนี้ไปเป็นไตรกีฬาไง
แต่กีฬาก็มีอยู่สามอย่างเองพี่มีมีว่ายน้ำมีจักรยานมีว่ายน้ำมีจักรยานแล้วก็วิ่ง
เอาแต่วิ่งห้าพันนะ เออแต่ก็หนักนะ
มันเหนื่อยน้อยกว่าทศกรีฑาพี่
<laughs> ไม่เหนื่อยเหนื่อยน้อยกว่า อันนี้สองวันเต็มๆเลย
ใช่ของพี่สิบรายการ
ตั้งแต่เช้ามายันเย็นสองวันเต็มๆเลยแข่งตลอดแล้ว
ใช่ แล้วป่วยไม่ได้ด้วยนะ
ป่วยไม่ได้
ป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้นะฮะเออของพี่ของพี่ยากกว่านะผมว่ายากกว่าไตรกีฬาเยอะเลยสุดท้ายนี้นะฮะ
เจ็บไม่ได้ กราบขอบคุณมากที่ชม
อยากให้พี่อยากให้พี่ประพันธ์ศรีสาธรเห็นบอกว่า ในยุคที่พี่เล่นทีมชาติอยู่ไปไหนมีคนรู้จักมีคนจำได้อยากจะให้ขอบคุณบุคคลเหล่านั้นที่เขายังยังไม่ลืมเรา
โอ้โห ต้องกราบขอบคุณ แฟนคลับนะ
ครับ
ผมก็ไม่คิดว่าผมจะมีแฟนคลับนะ
อันแน่นอนฮะ
มันไม่มีตอนนั้นไง
ครับ
แต่มันมีตอนนี้ไง
ใช่
เราก็เลยเกิดความรู้สึกว่า เฮ้ยเราต้องมีอายุยืนต่อไปนะ <laughs>
<laughs> สุดยอดเลย
ก็ ขอบคุณกองทัพอากาศครับ
ครับ ครับ
ที่ทำให้ผมมีวันนี้
อืม
ผมไม่เนรคุณกองทัพอากาศ
ครับสุดท้ายนี้ครับทางรายการก็มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่จะฝากให้พี่ประพันธ์ศรีสาธรนะครับสุดยอดนักทศกรีฑาทีมชาติไทยเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าพี่เป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศเลยนะฮะ
โอ้ขอบคุณครับ ครับ
แฟนคลับยังเยอะเหนียวแน่นอยู่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ส่วนรูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่ผมชอบมากเลยและยิ่งพี่บอกว่า สามสิบ คนเหลืออยู่ สิบห้า คนชาร์เตอร์เดอะอาร์ตนำไปใส่กรอบ
ครับ
แล้วก็ คาดว่านะฮะพี่จะเป็นอีกหนึ่งท่านที่อายุยืนยาวที่สุดเลย ทางรายการจะติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ประพันธ์ศรีสาธรตลอดไปนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนวันนี้ทางรายการขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ กราบขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณ นาวาอากาศโทประพันธ์ศรีสาธรสุดยอดอดีตนักทศกรีฑาทีมชาติไทยเจ้าของแชมป์ประเทศไทยถ้วยพระราชทานสิบสมัยเหรียญทองซีเกมส์สามสมัยและเหรียญเงินเอเชียนเกมส์ครั้งที่แปดซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจและติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่านาวาอากาศโทประพันธ์ศรีสาธรนั้นถือว่าเป็นนักกีฬาทศกรีฑาคนแรกเลยที่ทำเหรียญเงินในการแข่งขันเอเชียนเกมได้และกว่าที่จะมีสุทธิศักดิ์สิงห์ขอนซึ่งเพิ่งจะคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งล่าสุดมาได้แต่น่าเสียดายนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันพืชตราองุ่นปตท เซรั่มทองนัชชา ทิพยประกันภัยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ กาบเมด การกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงออน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิตี้คาสชาโตเดอะอาร์ต ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้ามากดไลค์และก็ติดตามชมได้ทางแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
ผมเท่าที่จำได้ประสบความสำเร็จอย่างดีเลยครับ
ได้มา ได้มากี่เหรียญทอง
ก็ ทีมได้เหรียญทองนะครับ
ฮะ
individual ก็เป็นศาสตราสุวรรณสารนะณตอนนั้นนะครับส่วนตัวผมเอง
อ่าฮะ ครับ
น่าจะเป็นม้ากระโดด
มากระโดด
สมัยนี้เรียกโต๊ะกระโดดถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็
โต๊ะกระโดดเดี๋ยวนี้เรียกโต๊ะกระโดดเมื่อก่อนเป็นรองฮอสนะฮะ
ฮะแล้วก็ห่วงห่วงนิ่ง
ครับ อ่าห่วงนี้คุณแข็งแรงคุณแข็งแรง
ฮะใช่ครับ